สวัสดีเพื่อนๆก็นี่กายเลยไม้กฤษณาอีกเกรดหนึ่งนะครับ คือ เอ่อ คือถ้าว่าเพื่อนๆไม่ต้องการไม้เกรดนี้เราก็ควบคุมได้แล้วนะครับสั้นกระตุ้นประเภทนี้เราก็ไม่ต้องใช้แต่ว่าเราก็ควบคุมไม่ให้ไม่ให้ตอนมันเกิดสั้นไม่ให้เกิดแกนประเภทนี้นะครับ ก็คือเราควบคุมได้นะครับคือ การเราไปไปทำให้เกิดแกนแบบปนีต่างเป้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่ายัง ยังยังอ่อนนะครับยังอ่อน การกระตุ้นให้เชื้ออ่อนไม่สมบูรณ์เท่าไรนะครับ คือไม้มันมีหลายเกรดนะครับแต่ว่าเกรดนี้ก็ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็คือมันก็ใกล้ได้นะครับ ราคายังไม่แน่นอนนะครับผมก็ค้นคว้าเรื่องตำราอยู่ เอ่อค้นคว้าเรื่องราคาอยู่นะครับ ก็ คือเกรดนี้ถ้าเปิดไม่ต้องการเราป้องกันควบคุมได้นะครับก็มาสร้างเกรดแบบนี้ทั้งหมด แบบนี้ทั้งหมดก็แต่ว่าพอเราใช้เชื้อเข้มข้น ก็คือ เอ่อมันก็ หน้าเร็วแล้วก็ดำเร็วนะครับ ก็กินน้อมธรรมชาติแน่นอนนะครับตำรา ผมก็เขียนตำราแล้วพร้อมๆกับ การกระตุ้นครั้งแรกนะครับ <coughs> ก็ ก็ได้ไม้ทุกรูปแบบนะครับผมก็ทดลองไล่แบบไล่แบบจำนวนมากเลยนะครับแบบแฟตงวด แบบเจาะแบบตอกเล่มแบบให้เป็นตาเขียนให้เป็นไม้เนื้อนะครับ ก็ เอ่อก็เป็นเหมือนที่เราคิดนะครับแต่ว่าก็มันเอ่อ มันก็มีจุดอ่อนอยู่นิดนึงว่าเราใส่เจือไม่เข้มข้นนะครับบางทีเราก็จะรู้เล็กเกินไปก็คือใส่เจือได้น้อยนะครับ แต่ว่า คลิปใหม่ๆช่วงนี้ผมก็ใส่เจือแบบเข้มข้นแล้วนะครับถึงกับการแยกไม่ให้เจือมันจำกัน อ่า เอ่อก็ได้นะครับหรือว่าให้มันอยู่เป็นตัวเดียวมันก็ได้นะครับก็มีคลิป ก่อนจากนี้นะครับก่อนจากนี้ก็มีคลิปตัดตอนมาอ่าอันนี้ก็อีกตอนหนึ่งตัดก่อนจากนี้ก็มันได้เป็นไม้ตัวใหญ่ แล้วก็ได้เป็นไม้ตัวเล็กนะครับอ่าซึ่งก็ได้ไม้ตัวใหญ่ก็มันจำกันอยู่เป็นสองแบบนะครับ ก็เปิ่นก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับก็ มีตำราเปิ่นได้ใจนะครับ อ่า ก็มีเงินใกล้ เล็กๆน้อยๆเปิ่นได้ตำราไปเลยนะครับมีการจ่ายเล็กน้อยนะครับอ่าช่วงเริ่มต้น ก็ อันนี้ก็มันเป็น ก็มีเสื้อนะครับวายนานอันนี้ลังการ์ตูนช่องปีนะครับคือวายนานมันก็ดีว่านี้นะครับ แต่ว่าก็รุนแต่ว่าเราใช้เชือกเข้มข้น คือ พอมาช่วงหลังก็คือ เอ่อช่องปีตีดำวันนี้ก็มีนะครับตีดำหมากเลยครับมีนะครับ แบบแฟนกวดก็ได้พ้นดีมากนะครับก็เปิดกำเลยผมเติมนะครับนะ เปิดเพื่อก็เปิดต้องการสร้างเห็นใหม่ก็ มีตำรานะครับ ตักมาพูดคุยได้หน้าแรกกล้องจองนี้ก็คือมีจองตั้งติดต่อนะครับ